สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับสำหรับใครที่จะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับหรือว่ายอดคนดูน้อยอยู่แล้วนะครับแล้วอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่เป็นสตรีมเมอร์ใหม่นะครับแล้วอยากจะเปิดการมองเห็นนะครับก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้เนาะลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์หรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยเนาะให้เราเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าที่หน้าลิงก์หรือว่าหน้าเว็บไซต์ครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านที่คุณผู้ชมเคยสมัครนั้นครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนเนาะให้เราเข้าไปที่สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าสมัครใช้งานตัวนี้ครับตรงนี้เขาจะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับตัวนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อสมัครใช้ด้วย Google ตรงนี้ด้านบนสุดเลยนะครับให้เรากลับไปที่หน้าแรกเลยเนาะ ทีนี้ <coughs> ครับหลังจากที่เรากลับมาที่หน้าแรกนะครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านที่คุณผู้ชมสมัครเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับให้เราเข้าสู่ระบบเลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์ครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับให้เราเริ่มมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะแพลตฟอร์ม Facebook ก็อยู่ด้านบนสุดตรงนี้นะครับทีนี้ครับก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมครับเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มได้เลยเนาะสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมครับมาเลือกหัวข้อตามผมได้เลยเนาะให้เราเลือกลงมาด้านล่างครับเพื่อมาหาหัวข้อคำว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมตรงนี้เนาะเดี๋ยวให้เราเลือกตรงนี้ครับเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมมาใหม่ตรงนี้เนาะให้เรามาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับตรงช่องบริการครับก็จะมีหลายตัวบริการเยอะแยะมากมายครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลที่เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าแตกต่างกันตรงแค่เวลากับราคาด้านหลังครับเห็นไหม15 นาทีกับราคาก็ประมาณนี้เนาะส่วน 30 นาทีครับราคาก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับต้องการที่จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับที่ทำให้ยอดขึ้นนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลือกเวลาเท่านั้นได้เลยเนาะผมจะเลือกเป็น 15 นาทีแล้วกันเนาะให้เรามาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงหมายเหตุตรงนี้เนาะตรงหมายเหตุตรงนี้ครับก็จะมีการบอกมีข้อมูลบอกหรือว่ามีการแจ้งเตือนบอกให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์เนาะอย่างเช่นนะครับเห็นไหมจำนวนคุณผู้ชมครับจะอยู่ประมาณที่ 80-120% นะครับจนกว่าจะสิ้นสุดนาทีที่คุณเลือกอะไรประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะอ่านกันด้วยนะครับทีนี้ครับให้เรามาช่องต่อไปคือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ตรงนี้นะครับให้เรากลับมาที่หน้าไลฟ์สดของเราเนาะอ้าวไลฟ์สดตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับโอ้โหดีนะผมยังไม่ทันอันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาไลฟ์สดอันอื่นแล้วกันนะครับสักครู่นะ โอเคครับทีนี้ครับผมก็หาไลฟ์สดอันใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยครับทีนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะปั๊มไลฟ์สดตรงไหนครับก็ไม่ว่าอันไหนก็ตามนะครับ <laughs> คุณผู้ชมก็มาดูลิงก์ตรงนี้ครับด้านบนครับจะมีลิงก์ตรงนี้ครับให้เรา copy ลิงก์ไลฟ์สดของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับเรามาช่องต่อไปคือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มคนดูนะครับตรงนี้จะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มคนดูได้เลยนะครับผมจะใส่สัก100แล้วกันนะครับทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาจะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยนะครับทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบไปนะครับเรากดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้เนาะส่วนตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์ไลฟ์สดของเรานะครับถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์ไลฟ์สดผิดเนี่ยทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินนะครับแล้วก็ไม่สามารถปั๊มยอดได้ด้วยเนาะแล้วก็ห้ามเป็นลิงก์ไลฟ์สดที่จบไปแล้วนะครับแบบเมื่อกี้นะผม <laughs> ที่ผมต้องเปลี่ยนไลฟ์สดนะครับโอเคครับทีนี้มาที่ด้านหน้าตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นเลข ID รหัสที่คุณผู้ชมสั่งซื้อสินค้าไว้นะครับส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการถึงไหนเนาะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยละกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ เมนูเติมเงินครับจะมี2ช่องทางในการใช้งานนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปเลยเนาะมาที่ช่องทางแรกก็คือสแกน QR code ทุกธนาคารนะครับตรงคำแนะนำเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะจะได้รับโบนัส 5% ด้วยนะครับช่องทางที่ 2 ก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตเนี่ยถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน 500 บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส 5% ด้วยเนาะทีนี้ครับเราขออภัยครับทีนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับต้องสะดวกเติมเงินทางช่องทางไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกช่องทางเติมเงินได้เลยเนาะทีนี้ให้เลื่อนลงมาช่องต่อไปก็คือช่องยอดเงินตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะส่วนด้านล่างสุดครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยนะครับโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าไลฟ์สดของเรานะครับเพื่อดูว่ายอดคนดูขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้ครับยอดคนดูก็ขึ้นมา 99 คนเลยนะครับเห็นไหมครับโอ้โหขึ้นอย่างไวเลยนะเมื่อกี้เรากดปุ๊บไม่ถึงไม่กี่วินาทีครับก็ขึ้นมาแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับยังยอดขึ้นไม่ครบครับขาดประมาณแค่ไม่กี่คนนะครับแต่ว่าผมจะไม่รอแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ยอดก็ขึ้นมาเกือบค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์เนาะคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตรงนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตรงนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นๆนะครับหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นๆนะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ย5%ด้วยเนาะ5%นี้ก็ถือว่าได้เยอะมากๆครับส่วนขั้นตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเนาะทีนี้นะครับให้เรามาเมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับเมนูติดต่อแอดมินนะครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเนาะเขาจะมีให้เราใส่หัวเรื่องตรงนี้ครับแล้วก็ใส่ข้อความตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่ไฟล์ตรงนี้ครับไฟล์ตรงนี้จะเป็น การแบบว่าแนบไฟล์รูปภาพหรือว่าแนบไฟล์อะไรมาก็ได้ครับที่ทำให้แอดมินเขาเห็นแล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดเนาะแล้วก็กดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับส่วนวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ